วันนี้อากาศดีท้องฟ้าแจ่มใสค่ะ เหมาะกับการทำกะปิมากๆเลยค่ะ ไปดูทำกะปิกันนะคะ เนี่ยค่ะ จะมีชาวประมงที่เขาเกียดเคยได้ที่ชายทะเลค่ะ เขาก็จะโทรมาถามลูกค้าขาประจำมานะคะ ว่ารอบนี้มีเคยจะเอากี่กิโลเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ เห็นพี่สาวว่าเคยรอบนี้สวยมาก ไม่มีปลา ไม่มีหอย ไม่มีเศษขยะเจือปนเลยค่ะ ดูสิคะ สวยมากเลยค่ะ เคยแท้ๆล้วนๆเลยค่ะ ถูกใจมากๆเลยนะคะเนี่ย เขาบอกเคยสวยมากๆ และแต่ละบ้านก็จะมีสูตรของตัวเองนะคะ เช่นเคยกี่กิโล เกลือกี่กิโลค่ะ บ้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ สูตรใครสูตรมันค่ะ เคล้าเกลือหมักไว้1คืนนะคะ พอสายๆแดดออก แดดแรงก็เอามาตากค่ะ ขั้นตอนนี้จะยาวนานนิดนึงนะคะ เพราะต้องมาคอยกระจายตัวเคยอะค่ะ ให้มันบางที่สุดเพื่อที่จะได้หนึ่งแดดแล้วใช้ได้เลยค่ะ พอเคล้าเกลือหมักไว้1คืนแล้ว สายๆแดดแรงๆ เอาออกมาตากค่ะ นะคะ ต้องยืน กระจายตัวเคยเนี่ยค่ะ ให้มันบางๆ เพื่อหนึ่งแดดให้มันใช้ได้เลยค่ะ ถ้าแดดยิ่งแรงยิ่งดีค่ะ ทำให้กะปิหอม นะคะ ยืน <laughs> โอ้ไม่ง่ายเลยนะคะ นะคะ ยืนกระบีกระจายกระจายอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ เมื่อวานแดดแรงนะคะ วันเดียวใช้ได้เลยค่ะ เนี่ย พอตกเย็นเก็บ ลักษณะจะแห้งมาดประมาณนี้เลยค่ะ พร้อมตำแล้วก็เอามา ใส่กระปุกได้เลยค่ะ แต่นี่ป้ากำไลไปขอค่ะ <laughs> ขอตำมากินเองค่ะ เพราะมันไหม้แล้วมันก็หอมๆหน้ามาตำน้ำพริกกะปิค่ะ แถวๆนี้มีหลายบ้านนะคะ ที่ซื้อเคยมาทำกะปิกินเอง เพราะว่าถ้าเราซื้อเขาอะมันจะออกเค็มค่ะ เวลามาตำน้ำพริกกะปิกินเนี่ยมันไม่ค่อยอร่อย ถ้าเราทำเองเนี่ยอร่อยค่ะ ตำไม่ยากหรอกนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าทำเยอะอะมันจะใช้เวลาตำนานค่ะ นี่มาแอบตำตอนดึกๆนะคะ เนี่ยแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะโครกนึง ละเอียดขนาดนี้พอแล้วค่ะ ใช้ได้เลย เนี่ยค่ะพอตำเสร็จแล้วเขาก็จะเอาไปอัดใส่กระปุกเก็บไว้นะคะ ขั้นตอนการอัดอ่ะห้ามให้มีช่องว่างนะคะ เพราะถ้ามีช่องว่างอากาศเข้าไปได้อ่ะ มันจะทำให้กะปิอ่ะ ดำสีไม่สวยค่ะเนี่ยเวลาอัดอ่ะเขาก็จะต้องบดบดให้มันแน่นๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วกะปิก็สีสวยเหมือนเดิม เก็บไว้กี่ปีก็ได้ค่ะกะปินี่ยิ่งเก่ายิ่งหอมยิ่งเก่ายิ่งอร่อยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนนะคะ ดึกแล้ว เดี๋ยว วันไหนมาตำน้ำพริกกะปิใหม่กินกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆ <laughs> น่ากินไหมคะ